ของระบบการเงินการธนาคารนะคะ
สามารถที่จะพึ่งได้ด้วยตัวเองนะคะ
นำภาพนะคะ เพื่อที่จะเห็นค่ะ ด้านด้าน
ไม่ต้องไฟก็ได้คือให้มัน
แล้วก็ด้านบนก็มีตรงที่แบบว่า
เริ่มม้วนนะคะ แล้วก็เริ่มใช้นิ้วโป้งรองด้านล่าง
ตรงนี้ก็ถือว่า
นะครับคือคือเขาทำกันได้ทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้นะนอกจากนั้นเนี่ย
ปลูกต้นไม้ที่อื่นผมยังไม่ภูมิใจเท่าปลูกต้นไม้ที่นี่ มันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากว่า เราปลูกต้นไม้ที่ที่ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรง ลงมาพัฒนา
น้องคนนี้ชอบสีโทนเย็นนะครับ
แล้วเห็นไหมครับว่าการวิจัยเขาจะมีด้วยกันห้าจุดเห็นไหมครับ ซ้ายขวา
นี่น้องๆรู้จัก คะว่าเป็นขวดอะไรที่เราใช้จริงๆอ่ะสองร้อยถ้าเกินเนี่ยมันก็เป็นการเติม
ทันทีที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิธีการธรรมชาติโดยธรรมชาติคือใช้ต้นไม้รักษาน้ำรักษาน้ำเสียครับผมคิดว่าถ้าโรงเรียนผมทำจะสามารถรักษาน้ำได้เยอะมากเพราะว่าโรงเรียนผม มีนักเรียนถึง ห้าพัน คน ปริมาณน้ำเสียจะเท่ากับชุมชนใหญ่ๆชุมชนหนึ่งเลยทีเดียว
เรามามาต่างที่แต่เราคือมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือมาเพื่อเรียนรู้มาเพื่อร่วมมือกันพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ
ได้รับความรู้ทางวิชาการแล้วก็ได้เพื่อนด้วยค่ะ
อยากให้ทุกคนอ่ะลองเปิดเปิดตัวเองเปิดใจ กล้าที่จะมาลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเพราะว่า ประสบการณ์ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วมันมันจะอยู่กับเราไปจนตายค่ะ